น้องน้องบอกว่าขึ้นด้วยกันดีขึ้นด้วยกันดีน้องบอก
สวัสดีครับ รอนานไหมฮะ ไม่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 น่าหลับมาตรงเวลาเป๊ะเลยครับ <laughs> นะ เป๊ะอะไรแม่จริงๆกำหนดการสองทุ่มนะฮะ อันนี้ <laughs> ครับ ก็สวัสดีครับสวัสดีแม่ทุกคนนะครับสวัสดีครับ คิดถึงมากคิดถึงมากครับอะไรนะ รักเหมือนกันครับแม่แม่มาจากไหนครับมาจากไหนแม่ฉะเชิงเทราใช่ไหมครับโอเค อ๋อเหรอครับขอบคุณมาก ขอบคุณครับ โอ้ อ๋อเมื่อคืนก็ไปใช่ไหมเมื่อคืนเมื่อคืนใครไปบ้างครับขอยกมือได้ไหม ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าผมจำหน้าได้นะครับเมื่อคืน ไม่ใช่ครับไม่ใช่ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้พี่พี่สิงห์อยู่ไหนครับพี่สิงห์ครับ พี่ชัยอยู่ไหนครับ โอ้สวัสดีครับพี่ชัยครับโอ้โห หล่อทะลุแมสเลยนะครับพี่ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผมโอ้ยวันนี้ไม่ต้องร้องเพลงแล้วเนาะ ก็ก็พอก็ดีครับวันนี้ไม่ค่อยมีเสียงครับ จับมือกันนี่แหละคุยกันนี่แหละครับวันนี้ ฮะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ฮะ อืมใช่เสียงไปเมื่อคืนแล้วครับ <laughs> ฮะ ดำเหรอครับแม่ ตัวดำแต่ใจไม่ดำนะฮะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับโอ้อุ่นใจมากครับ ดีใจดีใจครับที่ได้มาอีกเนาะ จำได้ครับเนาะ นะฮะ โอเคพร้อมที่จะฟังเพลงยังครับ <laughs> ผมผมยังไม่พร้อมเลย <laughs> โอเคเนาะเดี๋ยวสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้หน้าหน้าใหม่เลยคนเลยนะครับน้องนี่ ไม่รู้ว่าสวยขึ้นหรือเปล่าโอ้ สวัสดีครับครับ โอ้ยไม่สนใจกันแล้วเดี๋ยวนี้ไม่รู้จักกันแล้วเนาะ โอ้ก็ไม่รู้จักกันแล้วเดี๋ยวนี้ สวัสดีครับสวัสดีครับครู สวัสดีครับเห็นไหมครับไหนเนาะ <laughs> ผมคิดถึงมากครูไม่ได้เจอนานมากเลยครับ นะครับนานแล้วไม่ได้เจอนะครับ เออครับร้องเพลงดีกว่า อ่าหมดเวลาพอดีวันนี้ผมผมเวลาจำกัดนะวันนี้ สวัสดีครับ อ่าไม่ไม่รู้จักเลยครับไม่ไม่คุ้นหน้าเลย